ทำไมลุงไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับลุง
อะไรจะยังไงว่าอะไรผมยังไง
ลุงข้างบ้านเนี่ยลุงข้างบ้าน
มาข้างบ้านยังไงผมเนี่ยผมบอกแล้วไงผมไม่ออก
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินจริงจังแล้ว เดี๋ยวเรามีซูชิวากิวทั้งหมด 20 คำ เราก็จะกินกันคนละ 10 คำ
กินยังไงวะคำใหญ่
ดีดีดี
เดี๋ยวอ้วก
เฮ้ยลุง
กูอิ่ม กูอิ่มกูจะอ้วกจริงๆอะ
เฮ้ยไม่จริงอย่าแสดงดิ สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะชวนลุงข้างบ้าน หลายคนสงสัยใช่ไหมลุงข้างบ้านกูที่กูด่าบ่อยๆนี่หน้าตาเป็นยังไงนะครับผมวันนี้เราชวนลุงมาแดกข้าวด้วยกันเลย
เฮ้ยหลายเทปเลยนะที่เราด่าใครยังมาอยู่อีกอ่ะ
ด่า คือแบบว่าด้านไงด่าทุกวันแม่งก็ไม่ออก วันนี้จะชวนมาแดกข้าวด้วยกันเลยดีกว่า
อะไร ทำไมลุงไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับลุง
อะไรจะยังไงว่าอะไรผมยังไง
ลุงข้างบ้านเนี่ยลุงข้างบ้าน
มาข้างบ้านยังไงผมเนี่ยผมบอกแล้วไงผมไม่ออก
ทำไมไม่ออกครับ
เพราะผมไม่ออกไงผมไม่ได้ทำอะไรผิด
เศรษฐกิจดี
แล้วดีไงเป็นไงโอเคไหมเศรษฐกิจ
ก็โอเคโอเคอยู่
โอเคแปลว่าอะไร
นะโอเคไอ้เหี้ย ตกลง ไอ้สัตว์ไปงงเลยกูอันนี้ขอต้อนรับพี่แป้งฝุ่นครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนครับสวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพนะมีอะไรก็บอกผมแล้วกันนะครับให้พี่น้องคนไทยนะได้ก้าวไปข้างหน้าได้นะครับใครอยากนั่งเรือดำน้ำนะครับก็บอก
ซื้อมาทำไมล่าสุด
อะไร
ซื้อเรือดำน้ำมาทำไมลุง
ก็เคยซื้อ Honda Wave แล้วมันดำไม่ได้
เอาดำไม่ได้
อ๋อดำไม่ได้
ก็เลยไปเรือดำน้ำ
เรือดำน้ำไป
แล้วรถถังเรานี่เคลียร์ยังเนี่ย
รถถังเกียร์แล้วเรียบร้อยนะตอนนี้ไฟแนนซ์ยึดไป
ไฟแนนซ์ยึดไปก็เลยออกเรือดำน้ำมา
ส่งไปหมดแล้วเสร็จแล้ว
นะ
ใหญ่ขนาดนี้แล้ว มัน ใหญ่เลยปะ
เล็กเล็กปะไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
คือเวลาก็คือเอาไข่เข้าไปด้วยหรือไง
อยากเป็นไข่เลย
จังไรจัด
เดี๋ยววันนี้เราจะมา
อะไร
ชวนลุงมากินข้าว
ได้เลยครับ
เนื่องจากว่าผมด่าลุงไปหลายเทปแล้ว
ผมไม่ได้ว่าผมกินข้าวไม่ได้นะผมช่วงนี้ผมกินภาษีอย่างเดียว
ชวนลุงกินสเต็ก
ร้านอะไรครับ
elephant butcher
ไอ้ปกติเนี่ยผมกินเนี่ยลุงหนวดนะ
ฮะ
กินสเต็กร้านลุงหนวดร้านลุงหนวดก็หรูแล้วนะผมว่านะ
สเต็กลุงหนวด อันนี้เป็นelephant butcher จะเป็นแบบว่าสเต็กเนื้อออสเตรเลียกับเนื้อญี่ปุ่นเป็นวากิว
อ๋อ
A4 กับเป็นพวกแองกัส
ไม่รู้จักหรอก
ลุงรู้จักไหม
ไม่รู้จักเลยนะ yes yes ไม่เห็นเหรอภาษาอังกฤษก็ yes yes โอเค yes yes
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวว่าวันนี้เดี๋ยวกูจะจัดหนักลุงไงดีวะแล้วกันนะ
แล้วมีคอนเทนต์เปล่ากินแข่งกันได้ด้วยหรือยังไง
เอาได้ดิ
เอาเลย
ถ้าแข่งกินถ้าใครแพ้ยังไงนะ
โอเคไงก็
ลุงบอกว่าไปเต้นไหนนะ
ไปเต้นในสภา หน้าที่เขาจะประชุมกัน
อ๋อ
หรือไปที่เขาชุมนุมล่ะ
ไปชุมนุมไปแล้ว <laughs> ไม่ต้องบินก่อนแล้วเนี่ย
เออ
อันนี้อยู่กันบนโต๊ะแล้วครับผม
ครับผม
อันนี้คือที่เราจะต้องแข่งแดกกันในวันนี้ครับ
โอ้โห พี่แดกอะไรเยอะแยะอะไรขนาดนี้
ร้านเนี่ยผมเคยมากินแล้ว
จริงเหรอ่ะ
แต่เมื่อก่อนมันจะเป็น à la carte คือไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์แต่ตอนเนี้ยเขาจัดเป็นบุฟเฟ่ต์
อืม อืม
มันเหมาะกับสายถล่มร้านอย่างผมเลย
อืม
เดี๋ยวก่อนที่จะแดกเดี๋ยวเราเรียกพนักงานมาแนะนำก่อนไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำว่าบุฟเฟ่ต์วันนี้มันมีกี่ราคาบ้าง
มีทั้งหมด 4 ราคาค่ะ เริ่มที่ 999 บาท
อ่า
มี 999 บาท 1,500 1,590 ค่ะ
อ่า
1,990 แล้วก็เป็นเซตนี้ก็คือ 2,990 ค่ะ
อืม
ราคานี้ก็คือเน็ตแล้ว
แล้ว
รวม VAT รวม service แล้ว แล้วก็รวมเครื่องดื่มแล้ว
2,990 บาทในเว็บไอ้ในเพจเขาจะบอกว่ามันจะมีแถมตัว 6 อย่างที่แบบว่าเป็น
ใช่
special สามารถเลือกได้ 1 จาน
ใช่ค่ะเป็นพรีเมียม
คืออยู่ข้างหน้าเราหมดแล้ว
นี่เป็น lobster ค่ะ ถ้าตัวนี้จะเป็น steam ค่ะ
ปกติคือราคา 2,990 บาทเราจะเลือกได้แค่จานเดียวแต่วันนี้ลุงมา
อืม มาฮะ
ผมให้เขาจัดมาให้ 6 จานพิเศษเลยทั้งหมดเลย
โอ้โหป้าบอคอยพ่อแล้วใครจะกิน
คือเฉพาะอันนี้ 6 จานก็เกือบหมื่นแล้วครับ 6 จานบนนี้เกือบหมื่นแล้วครับ
ผมไปกินร้านลุงหนวดดีกว่า สเต็กลุงหนวดดีกว่าเชื่อผม
ลองดูก่อนร้านนี้เขาดีลุงต้องเปิดใจดิ
ผมก็เปิดอยู่ให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้มีของกินดีๆ
อ่า
อันนี้เนื้อระดับเกรดพรีเมียม
พรีเมียมพรีเมียม
อืม
ลุงเคยกินโฟกาไหมตับห่านอ่ะตับห่าน
พักอยู่ที่ไหน พักอยู่สิ ไม่เคยกิน
เอาไม่เคยกิน
ผมไม่เคยกิน
ตับห่านตับห่าน
ไม่เคยอะไรตับห่านตับเหี้ยอะไรก็ไม่เคยจริงๆเนี่ยสั่ง20,000เนี่ยผมไม่กล้ากินนะเนี่ย
แล้วทำไมลุงแดกภาษีเยอะจังอะ
ก็มันเป็นอันนั้นร้านอันนั้นร้านร้านร้าน
อะไรแพงสุดเรากินอันนั้นมาพี่สิ
เอาเลย
อันนี้แม่นี้อันนี้เป็นตัววากิว A4 อันนี้เป็น tenderloin เนาะ
ไอ้ที่มันเป็นพวกอักเสบในคออะไรเหรอ
อันไหน
เนี่ยเจลอยอะไร
นั้นไทรอยด์ไอ้กูตามไม่ทันเลย
ไทรอยด์อันนั้นไทรอยด์
อืม
เฮียโคตรนุ่มอ่ะลุงแดกเดี๋ยวเราลองชิมดูกันต้องจิ้มไหมต้องจิ้มไหมลุง
มันต้องเป็น ผมอยากจะ
นี่ก็ได้นะเหมือนกันเหมือนกัน
กินรสชาติเนื้อมันเลยว่าเป็นยังไงโดยไม่ต้องจิ้ม
เฮ้ย ลุงกินเนื้อบ้างก็ได้ลุงดูดอย่างเดียวเลย
เพราะมันธรรมดา
เป็นไงโอเคไหมลุง
ลุงหนวด
ดีกว่า
จริงมั้ยคือกันนะ
เอ้ยแต่มันอันนี้เป็นชิ้นที่แพงที่สุดนะ
อืม
โอ้ยเฮียดูแดกคำใหญ่ๆเลอะเทอะดูสิเนี่ย
อืม
นะ
แม่งดีมาก
มัน เฮ้ยผมเพิ่งเคยกินเนื้อแล้วมันละลายในปากอะเออเฮ้ยมันเป็นส่วนไหนอะ
tenderloin เป็นตัวสันในปะไม่สันในก็สันนอกลองอีกสักคำอีกสักคำ
มันละลายอ่ะมันละลายมันละลายในปากเลย
นะครับ
จำไม่ได้แล้วน่าจะสันใน
สันในไหม
ใช่อันนี้แบบ มีเดียม
medium rare medium rare
medium rare
ปกติเนื้อเขาจะแบบว่ากินแบบ
อย่างนี้ดีกว่า
อย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าครับ
บ้านผมนี่ก็เรียกไอ้
จุไหมมันเหมือนกันไหมมันเหมือนไหมจุนี่คือมันดิบเลยไหม
ซอยจุซอยจุ จุนี่ดิบเลยความหวานของเนื้อดิบ
อืม
ที่เนื้อสดจุบ้านผมน่ะ
วัวนี่คือกินดิบได้
ได้
ลุงแดกหมูดิบไหม
ก็บอกกันว่ากินอะไรดิบๆกินแต่ภาษี
ใช่ เชี่ยแม่ง เพราะตัวนี้ไขมันมันเยอะว่ะ
เชื่อ คุยกับผมก็ได้คุยบ้างก็ได้
อืม ผมหิวอ่ะแดกกันได้ไหม
อืม อืมอืม
ตัวนี้เป็นจากญี่ปุ่นตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นจากออสเตรเลีย
อืม
ให้ดูเนื้อ เฮียไม่ยังแดงอยู่เลยถ้าอย่างนี้คือแบบว่ามึงไม่ต้อง burn ให้กูก็ได้นะ
อืม
ลุงผมต้องบริการลุงหน่อย
ขอบคุณพี่น้องประชาชนเฮียกูอิ่มแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โดนไปชิ้นเดียวผมอิ่มเลยเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี
ผมเป็นคนกินไม่จุอ่ะ
อะไรนะครับ
ผมเป็นคนกินไม่เยอะได้ว่ะ
ขอจิ้มแจ่วอะพี่
สาโทไหม
เออว่ะ
ได้ไหมได้ไหม
กินต้องมาป่ะ
มันต่างจากเมื่อกี้นะ
สั่งนะนี่ครับ
อันนี้ความหนาของเนื้อคือมันจะ
ผมว่าตัวเมื่อกี้มันน่าจะละลายกว่า
ใช่
ตัวนี้มันน่าจะแบบนุ่มแต่มันจะไม่ละลายนะ
นุ่มนุ่ม ไม่ละลาย
อืม
ก็จุอะจกเล็กบ้านผมอ่ะ
อืม
แค่เนื้อมันจะหนากว่า
โอ้เจียว เนื้อจะหนากว่า
อืม
เหนียว
มันจะมีอันนึงว่าอยากให้ลุงลองชิมมากลุงไม่เคยกินตับห่าน
ผมไม่เคยกิน
เดี๋ยวผมแนะนำตัวนี้ครับลุงตัวนี้
ยังไงตาบาดยังไง
คำเดียวเลยนะลุงมันจะแบบนุ่มละลายเลย
เอาเลยนะ
ครับผมครับ
อันนี้ก็ หลบไปก่อน
วาง อันนี้คือแบบว่าลองแบบห่อมันม้วนแล้วคำเดียวได้ไหมผมขอแบบว่าเป็นช็อตให้ช่องผม
ได้เหรอ เมื่อกี้นี่กูยังคายเลยนะพี่เมื่อกี้กู
อันนี้ อันนุ่มละลายเลยนะ
อ๋อนุ่มละลายเหรอ
อันนี้คือนุ่มแบบละลายหายไปเลย
เขาเรียกว่าตับห่าน
ตับห่านชิ้นนี้อยู่ที่ประมาณ500 บาทชิ้นเดียว
เชี่ยเหมือนแซนด์วิชหน้าปากซอยบ้านกูเลย
ใช่ อันนี้ไง
หน้าปากซอยบ้านกู20 บาทเลยนะพี่
เอากินแบบนี้ก็ได้เนี่ยคำเดียวอ๋อมาแล้ว
ต้องม้วนใช่ไหม
ได้นะ
มันกินยังไงอะ
ม้วน ก็จริงๆหั่นแดกแต่อย่าให้แกคำใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยดิ
ไหนดิ
ลองจิ้มอะไรวะ
ไม่ต้องเลยครับตอนนี้มันมีรสชาติของมันอยู่แล้วคำเดียวหมดเลยนะลุง
กินยังไงอะคุณกินยังอ้าปากเคียวขอบคุณครับปากทำงาน คนตีนะ
เออเล่น
ผมเนี่ยคนตีเขาไหม
เออใช่ละ
<laughs>
ก็ใกล้ละ อืม นุ่มไหม เป็นไงลุง
เหมือนตับไก่อะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ตับไก่
ตับไก่
ไม้ละ5 บาทอะ หน้าปากซอยเลย
เหมือนเลยเหรอ
แนะนำอะความรู้สึกเหมือนกัน
อืมแล้วรสชาติอะครับรสชาติ
ก็บอกแล้วไงตับไก่
ไม่มีแบบกินเกินดีกว่า ขนมปังไม่ต้องกินขนมปังแดกแล้วอ้วน
อืม
อันนี้ทิ้งไปกินแต่อันนี้เป็นไงเป็นไง
อืม
ก็พอได้พอแดกได้
ตับไก่อ่ะ
โอเคมา
มันก็ตับห่านอ่ะอืม
ดูเรื่องเดี๋ยวเรามาต่อที่นอกจากสเต็กแล้วลุง
อืม อืม
มีซูชิด้วย
โอ้โห
ซูชิอันนี้ก็เป็นวากิว A4 เหมือนกัน 1ชิ้นถ้าไม่ใช่บุฟเฟ่นะ320
อืม
บาทนี่ข้างๆลุงนี่640 บาทนี่คือ2ชิ้นนี่คือ640 บาท
สองชิ้น600
แต่ชิ้นละ320 บาทเท่าค่าแรงขั้นต่ำเลยที่ลุงตั้งอ่ะ
ตายแล้ว ตายแล้ว
ชิ้นหนึ่งนี่ค่าแรงขั้นต่ำมาลุง
ผมขออนุญาตนะครับแบบชาวบ้านชาวบ้านของผมอะ ซกงกซกเม็กกินอะไรก็ไม่โต
จะใส่เสื้อสีขาวอีกเป็นไงลุงได้ไหม
หมดไปแล้ว600มันบอกว่าดีกว่าหรือเปล่าแน่นอนครับดีกว่าอยู่แล้วแต่เปรียบให้เปรียบ
อืม
รสชาติอะเคยกินซูชิชิ้นละ10 บาทป่ะนั่นแหละตลาดอะนี่10 ชิ้นแถมชิ้น
แบบเหมือนกัน
เหมือนกัน
ยังไม่โดนยังไม่โดนเดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาหาอาหารที่แบบว่าให้ถูกปากลุงหอยไทยกับหอยญี่ปุ่นอันนี้หอยญี่ปุ่น
อืม ก็เดียวอะ แล้วหอยญี่ปุ่นจะขาว
ต้องหอยไทยอ่ะ
หอยไทยมันจะมีสิวมีสิวว่าดำ
เดี๋ยว ไปหาหมอไหม
ไปหาเราช่วงนั้นใครจะไปหา
มัน สิวหรือหูดเอาอีก สิวหรือหูด
มีหูที่หอย
เออ
บ้าแค่หอยแสดงว่าหอยนี่มันคงไม่ได้มาจากทะเลแล้วล่ะหอยพวกนี้มันก็คงพวกเป็นหอยคลองหอยอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ของ
แต่หอยทะเลมันก็จะน้ำทะเลมันจะกัดมันจะกัดจะขาวหน่อย
อืม
อืม
หมายถึงหอยเชลล์แหละ
อร่อยเอาขอโทษครับ
Canadian lobster
นี่ที่เขาบอกว่า signature
ใช่อันนี้คือไซส์1 กิโล
โอ้โห
อันนี้คือครึ่งกิโลละอ่ะลุงถือ
ตัว
ให้ลุงครึ่งตัวเลย
ขอโทษเลย
ตอนนี้ราคา 1,900 บาทครึ่งตัวก็800ละ
800ครึ่งตัว
เดี๋ยวลุงกินอันนี้เดี๋ยวผมกินอันนี้เอง
อือหือ
ของแพงให้ลุงกินไป
นี่เขาจะมีน้ำจิ้มให้ใช่ไหม
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
ซีฟู้ด
ให้ลุงลองชิม
ลองคนละครึ่งกับผมดิ
เอาเลยเอาเลยลดน้ำหนักอยู่
เอาเหี้ยอะไรบนรถเนี่ย แดกแล้วขนาดนั้นสเต็กชิ้นเบ้อเร่อเลยคนแดกคนเดียวลดน้ำหนักบ้าพอเปล่า
นะ แดกเนื้อให้ลดน้ำหนัก
โอ้โหเนื้อคนเดียวเลย
มันเป็นโปรตีนมันสร้างกล้ามเนื้อ
เออ
ลองอันนี้ ดีไหมดีไหม
เฮ้ย
พอได้นะ
ผมไม่เคยกินจริงๆนะอันนี้ขอบคุณมากเลยครั้งแรกในชีวิตผมเลยผมกินแต่กุ้งก้ามกรามกุ้งแบบกุ้งเผาธรรมดา
โหกุ้งเผาก็แพงอยู่นะกุ้งแม่น้ำอะไรอย่างงี้ไหม
เออ เออเออเออ
นี่อ๋อแย่
เออ
เออมันต้องอย่างนี้
เย็ดเป็ด
สุดๆนะ
สุดยอดพี่น้องประชาชนโอ้โห
มา เดี๋ยวเรามาจัดการนี่รวดเดียวเลยไหม
อืม
เมื่อกี้คือจานข้างหน้าคือจะเลือกได้แค่1จานในบุฟเฟ่ต์ 2,990 บาทแต่ว่าตัว
อ่าฮะ
1,590 บาทก็จะมีตัวไฮไลท์อยู่
ไฮไลท์
ตัวนี่ข้างหน้าเลยครับผมตัวนี้คือสั่งได้ไม่อั้น
อ๋ออันนี้เอา
ไอเนี่ยคือสั่งได้แค่จานเดียวแต่ไอเนี่ยคือสั่งได้ไม่อั้นปกติชุด
อืม
1,590 บาทคือจะขายดีที่สุด
อืม
คือกินไอ้แค่เนี้ย10 จานก็คุ้มละมาครับผมตักให้
อืม
คนละครึ่งไหม
เอาดิ
คนละครึ่งนะคนละครึ่งผมแฟร์ๆอยู่แล้ว
กูจะอ้วกจริงๆอะ
ลุงกินครึ่งบนผมกินครึ่งล่างลุงกินครึ่งบนนะกินครึ่งล่าง
เดี๋ยว จะอ้วก
เฮ้ยลุง
กูอิ่มกูจะอ้วกจริงๆอะ
เฮ้ยไม่จริงจะแสดงดิ
กูเลี่ยน
เอา
กูเลี่ยน
เลี่ยนเหรอคนละครึ่งลุงกินครึ่งบนผมกินครึ่งล่าง
ครึ่งบน
อ่ะเนี่ยลุงเอาแค่นี้ไปผมกินครึ่งล่าง
ไม่กินตับห่านจริงๆนะเนี่ยไม่กินเออ
บอกแล้วบอกแล้ว
ไม่กินตับห่านจริงๆนะเนี่ยอ่ะเออ
โรคภัยทั้งนั้น
เปลี่ยนมากินสเต็กอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ใช่
กินได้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 เอามันออกก่อน
เอา เอามาไม่กินแล้วผมกินเอง
ผมกินได้ผมกินได้
เอาเหรอ
คนละครึ่งแต่เอามันออกก่อนมันเยอะไปแล้วกินเยอะไม่ดีอ้วน
แดกเก่งนี่หว่าแล้วบอกว่าลดความอ้วน กินยังไงวะคำใหญ่
ดีดีดี
เดี๋ยวอ้วก
เฮ้ยลุง
กูอิ่ม กูจะอ้วกจริงๆอะ
เฮ้ยไม่จริงจะแสดงดิเปลี่ยน ก่อนจบ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินจริงจังแล้วเพราะจริงๆแล้วเราจะมีซูชิอีก100 คำที่จะแข่งกันเรายังไม่เริ่มแข่งเลยใช่ไหม
โอ้โห ไอ้ตาหมายังไม่หมดเลย
อันนี้คือส่วนอะไรครับเนี่ย ส่วนอะไรครับเนี่ย
ส่วนเกินแล้วล่ะตอนเนี้ย
เดี๋ยวเรียกเขามาถามกันไหมตัวนี้คือส่วนอะไรวะ
น้องครับน้องครับโทษทีครับแล้วเวลากลับเนี่ยกลับยังไงเอ่ยเวลากลับบ้านเนี่ยกลับอยู่แค่นี้เองเหรออยากถามว่าเนี่ยส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนอะไรเอ่ย
ไม่ใช่
ตัวนี้คือสันแหลมอันนี้คือสั่งได้ไม่อันโอ้
อืม
200 กรัมโอ้สบาย
แล้วคือเนี่ยเลิกงานเนี่ยกี่ทุ่ม
ให้ลองพิซซ่าไหม
โอ้โหเหี้ยมาของเรื่องทั้งนั้นโอ้โหดู
ผมลองชิมดูก่อนเดี๋ยวลุงกินนี่ก่อนชน
อืมอ่ะ อืม
ถ้ามันร้อนน่าจะอร่อยกว่านี้นะ
อืมไม่ถามไม่คุยไม่อะไร
มาหิวอ่ะ
อืมไม่ถามเนาะ เชิญกูมาทำไมเนี่ย
แข่งกินซูชิกัน ทำไมอ่ะงอนอะไรผมอ่ะไม่พูดไม่จาเฮ้ย ลุงมาช่องนักกินนะเนี่ยอยากได้ช็อตอ้วกเนาะยังไม่เห็นลุงอ้วกเลย เดี๋ยวเรามีซูชิวากิวทั้งหมด20 คำเราก็จะกินกันคนละ10 คำ อันนี้คือแพ้คือไปเต้นรัฐสภาเลยใช่ไหมว่าสภาพนี้ยืนยังไม่ไหวเลยแล้วนะเรามาคุยขั้นเวลาไหมคุยขั้นเวลาดีกว่า
อืม
ถามพี่แป้งฝุ่นดีกว่าว่า
ครับผม
ช่วงนี้คือทำช่อง YouTube ด้วย
ทำช่อง YouTube ด้วย
กำลังดังเลย
ครับผม
เป็นมีหมายทรงหมายสารยังอ่ะ
ยังไม่มี
ยังไม่มีเนาะ
ถ้ามีก็คง
ก็รอคิว
ถ้ามีก็คงแบบไปพร้อมกับไอ้พวกเพนกวินพวกอะไรด้วยแหละ
ถาม
นกเพนกวินที่
นกเพนกวิน
คนลงเหนือ
อ๋อถามพี่แป้งฝุ่นเนี่ยว่ายังไปเริ่มยังไงถึงมาทำ YouTube
เริ่มยังไงถึงทำยูทูบพอคือผมเนี่ยเริ่มจากน้องคนหนึ่งที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยแหละค
อื
ื
ม
อไปเริ่มทำกับน้องเขา
ครับ
ไปร่วมแจมร่วมอะไรเนี่ยแหละมีพอที่จะมีฐานแฟนคลับที่พอจะรู้จักเราอยู่แล้ว
อ่า
นั่นคือรายการชิงร้อยชิงล้าน
อ่าอ่า
เราเคยได้ไปร่วมแจมประมาณ 7-8 เทป
อ๋อ
ก็เลยมีโอกาสได้ทำให้คนชื่นชอบแล้วก็คนก็ถามหากันเยอะว่าเมื่อไหร่จะมีผลงานของตัวเองอยากจะให้ทำช่องหรือให้ทำแผ่นคลิปอะไรใช่เยอะขึ้น
อืมอืม เหมือนเขาอยากเห็นพี่แป้งเยอะขึ้น อ่าอ่า
อยากให้เล่นเนี่ยอยากจะดูคลิปอยากจะดูอะไรเยอะขึ้น
อ่า
ก็เลยมีโอกาสได้มาทำกับแจ็คแป๊บโฮ
อ๋อทางกับแจ็ค
มาแจม 4-5 คลิปมาแจมในช่วงนั้นอ่ะช่วงนั้นก็ว่างด้วยงานหลักๆผมก็จะเป็นร้องเพลงมากกว่า
อืมอืม อ่าร้องเพลงมาก่อน
ร้องเพลงตะกองตามผับตามบาร์งานนอกงานบวชงานแต่งอะไรเงี้ย
ในคุกรับไหม
ในคุกก็รับ
ในคุกก็รับ
ไปผมเมื่อไหร่โกบอยใช่ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่โกบอยครัช
ไม่ใช่โกบอย
ไม่ใช่โกบอยครัช
อ๋อไม่ใช่โกบอยก็เลยมาแจมกับน้องแจ็คแป๊บโฮ
อ่า อ่า
ก็เลยเคมีตรงกันก็เลยแจ็คแป๊บโฮก็เลยพูดว่าพี่ผมไม่ให้พี่ทำกับผมละมึงไปทำช่องมึงเองเลยตอนนี้คนดูเริ่มติดตามพี่แล้วนะ
อืม อืม
ผมก็บอกว่าไม่อยากทำไม่เอาไม่เอา
อืม
ไม่อยากเขาก็เลยให้มาทำผมก็เลยลองทำมาทำแรกๆคลิปแรกเลยก็ล้านวิว
แล้วเป็นไงแรกๆดีไหมพี่ โจ
คลิปแรกเลยล้านวิวก็คือผมแต่งลุงที่ลง YouTube นะ
อ่า
คลิปของผมเลย
อ่า
คือผมแต่งลุงแล้วก็แจกเงิน
<laughs>
แต่นั้นแหละอันนั้นล้านวิวเลย
อืม อ่า
แต่ของผมเนี่ยมีคนที่ติดตามมาตั้งนานแล้วกับคลิปกับพี่เท่งเล่นลิเก
อ๋อ กับพี่เท่ง
สั่งเฮียอะไรมาเยอะแยะมากมายเลย ก็ยอดรวมวิวเนี่ยมันรวมๆแล้วอ่ะมันก็เกือบร้อยล้านวิว
โอ้โห
ทั้งหมดเลยนะทั้งในโซเชียลทั้ง TikTok ทั้ง Facebook เพจที่ดูดกันไปเยอะแยะมากมายเลยกระจายแชร์กันเกือบ100
อืม
ล้านวิว
เกือบ100 ล้านวิว
ใช่ก็ทำให้ฐานผมมีคนรู้จัก
ค่อนข้างเยอะเลยนะผมว่า
เยอะมากเป็นช่วงเวลาระยะสั้นๆที่ผมชื่อเสียงผมมาในช่วงโควิดด้วย
อืม อ๋อ
ชื่อเสียงผมมาในช่วงโควิด
มาพร้อมโควิด
ผมก็ทำมาเรื่อยๆตอนนั้นก็มีคนติดตามชื่นชอบ
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่ดูช่องพี่แป้งฝุ่นนะ
เห็นไหมขอบคุณมากเลยครับ
คือแม่งฮามากชอบช่องจริงถ้าสมมติว่าคือช่องผมเป็นช่องสายกินไงผมก็ไม่รู้ว่ามีใครที่แบบได้ดูช่องพี่แป้งฝุ่นไหม
อืม อืม อืม
คืออยากจะฝากไปติดตามช่องพี่แป้งฝุ่นด้วย
ครับผม
จะเป็นคลิปแบบแนวแบบสนุกสนานเลย
สนุกสนานเลยตอนนี้ผมก็จะไม่ได้เน้นคอนเทนต์กับเกี่ยวกับล้อเลียนการเมืองมากมายก็จะมี
ก็จะมีเป็นทั่วไปมีไป
ทั่วไปด้วยมีจะไปเล่นตลกเล่นลิเกเล่นอะไรอย่างเงี้ยนี่ยังไม่หมดเลยครับ
อ่า ยัง
อะไรวะโต๊ะอื่นหรือเปล่าหรือไง
ก็ไปติดตามช่องพี่แป้งฝุ่นได้
ครับผม
คือแบบ
ได้ข่าวว่าจะต่อยไอดอลไฟด้วย
ใช่ครับปีหน้ากุมภาปีหน้า
เอาตรงๆเลยตรงนี้กับผมไหมตรงนี้กับผมดีกว่า
มีพี่แป้ง ฮะ โอ้ยสภาพตอนนี้นะเอาแค่กูบีบ <laughs> อ้วกแล้วเนี่ยเฮ้ยพี่แป้งฝุ่นเคยต่อยมวย
เคยต่อยมวย
มีทริคอะไรให้ผมไหมเล็กๆน้อยๆ
ก็คือถ้าอยากฟิตเลยก็คือดูดก่อนขึ้นต่อยคือไม่เหนื่อยแน่
ครึ่งเม็ด ครึ่งเม็ด ว่าไม่ได้ขึ้นต่อย โดนรวบก่อน
ไม่สั่งให้ใครแดก
แข่งกันนี่มาอีกแล้ว
โอ้โหไม่ดูดิเฮียเต็มโต๊ะหมดเลย
แล้วผมเป็นคนชอบกินวากิวมากๆผมก็จะเนี่ยแหละ
แนวสายวากิว
ใช่คือรอบแรกที่เรากินอ่ะคือเราสั่งมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยมาลองกันว่าอันไหนมันอร่อย
ผมจะกินที่ไอ้นี่นะที่ขั้วโลกเหนือ
อะไรวะ
วากิวอะไรอย่างเงี้ย
แบกิว
เอ้ยเหี้ยขับมุกเตงไอ้สัตว์
ดีว่ะ
เหี้ยนี่เขาอดตายอดตายอยากกันจากไหน วินี้เขาไม่เคยแดกเลยขนาดนี้นะกินนี้มันกลับไปกินข้าวอะไรเลยพรุ่งนี้ไม่กินอะไรเลยวะไม่เอาเลยเลยว่างั้น จะแดกแต่แบกิวเดียว
วากิว
เลิกวากิว บ่นลูกบ่นนี่แหละกินไปเถอะ ลูกบ่นลูกบ่นลูกบ่นเหี้ยสี่จานแล้วไอ้เหี้ยกูยังสองชิ้นอยู่เลยชิ้นที่สอง กระเพาะควายหรือเปล่าเนี่ย แล้วพี่น้องประชาชนจะอยู่ได้ไงอ่ะเชื่อไหม แดกอย่างนี้แหละนะชาวบ้านชาวเมืองจะกินอะไรกันแดกได้ขนาดนี้
อร่อยมาก
เชื่อไม่อร่อยคงไม่แดกหรอกสี่จานน่ะ ดูไว้คู่ชกอ่ะดูไว้กินได้ขนาดนี้เปล่า โธ่
อันนี้ก็ประมาณนี้
ครับผม
ขอบคุณพี่แป้งฝุ่นมากๆครับที่มาขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆที่พามากินอะไรที่มันผมไม่เคยกินเลยในชีวิตนี้นะ
ถ้าเกิดใครอยากเจอพี่แป้งฝุ่นก็รอเจอไอดอลไฟ
ใช่นะครับหรือ
ก็ไปฝาก
YouTube ท่านไหนที่อยากจะต่อยกับผม มาดิ ตอนนี้เลยไม่ต้องอะไรไฟหรอกบอกเลยบ้านกูนี่รังสิตบ้านอยู่รังสิตมาดิ พาเข้าห้องน้ำหน่อยดิ
เอาอีโน่กันไหมลุง
โอ้ยแน่นจัด
ฝากติดตามช่องพี่แป้งฝุ่นด้วย
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ
เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะผมไปติดตามช่องพี่แป้งฝุ่นได้เดี๋ยวฝากเพจ Elephant Butcher
Elephant Butcher
ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม
นี่
คือตอนนี้ต้องบอกกันเลยว่าเขาเปิดเป็นบุฟเฟ่แล้ว
บุฟเฟ่แล้ว
ก็คือมี3ราคาหรือ4จะไม่ได้ละ
จะบอกเลยว่า
ไปดูที่เพจเอาแล้วกัน
พลาดไม่ได้แน่นอนคนที่ชอบกินแนวสเต็ก
ใส่เนื้อ
ใส่เนื้อแล้วก็เนี่ยเป็นซูชิ
ซูชิ
เป็นแนวบุฟเฟ่
บุฟเฟ่คือคุ้มแน่นอนนี่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เทปหน้าไว้ทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันครับพี่น้องประชาชนทุกคนไปแล้วสวัสดี